แห่ชมคลิปน้าค่อมชวนชื่น ปล่อยมุกสมัยยังหนุ่มทั้งเฟี้ยวทั้งฮาไม่เบา
เพชรในตม
กำลังถูกพูดถึงอย่างมากสำหรับคลิปวิดีโอน้าค่อมชวนชื่นเล่นตลกในรายการ
ผมตามหาคนรูปร่างเหี้ยๆอย่างนี้มานานแล้วลาลามาทางนี้เลยครับ
ไม่อยากไปอ่ะ
จี้เส้นคอนเสิร์ต
เชิญทางนี้
กิ้งสะเคลอะไปแล้ว
โดยเป็นน้าค่อมในภาพที่แปลกออกไปเนื่องจากไว้ผมยาวและยังผอมเพรียว
คุณอยากเป็นดาราครับผมคุณเข้าใจคำว่า stand-in ไหม stand-in stand-in เปรียบเสมือนตัวประกอบหรือว่าตัวแทนโอ้โห
ซึ่งวิดีโอดังกล่าวน่าจะแสดงมาแล้วหลายสิบปี
จะเป็นพระเอกที่ดีได้ต้องเป็นตัว stand-in ก่อน
สำหรับมุกตลกภายในคลิปนั้นเป็นมุกสแตนอินที่น้าค่อมต้องเล่นเป็น
ผมตั้งใจเล่นครับผู้กินตับมานั่งดูข้างล่าง
จับเบิ้ม
คนในกระจก โดยเล่นกับทั้งจิ้มชวนชื่นและจอยชวนชื่นมี
คุณรู้จักหรือเปล่าผม stand-in
ด้านไหนฮะ
สมมติว่าคุณส่องกระจกครับผมคุณจะเห็นเงาตัวเองอยู่ในกระจกอ๋อผมจะให้คุณเป็นตัวเงาที่อยู่ในกระจก
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มเป็นตัวชงทั้งนี้หลังคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ถ้า
มีผู้
เขาจะ
ผมทำได้
เข้ามาชมและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวน
มีคนมาทำแบบเขาทำอะไรคุณต้องทำตามได้
ถ้าผม
ถ้า
มาก
ทำได้
คุณทำได้พรุ่งนี้ให้คุณเล่นเลยเป็นพระเอก
จริงป่ะ
เริ่มเลย สมมติว่าตรงกลางนี่เป็นกระจก เริ่ม เขาทำอะไรทำนะ ดีมากทำตาม เออเขากอดอกแล้วเห็นหรือเปล่า มันยังไงกันแน่เอ๊ะอ่ะอ๋อ คิดขึ้นได้อืม ไปหาแฟนนะเขาเลยไปแล้ว
ก็มันเคยซ้อมอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเครียดเหลือเกิน บุหรี่สักตัวดีกว่า มาบโล อ้าวไม่ลงทุนเลย โยนใส่ปากแบบวัยรุ่น โอ้เยี่ยมอะไรอะไรโยนใส่ปาก อะไร แน่นอนไปเช็คดูป้อง จุด ก่อนที่จะจุดโชว์หน่อยแบบโจเหวินฟ้ากินไฟ โชว์ <laughs> แบบโจเหวินฟ้าโชว์ดิ
ขอให้ผมเป็นตัวควายได้ไหมครับ
ไม่ได้คุณให้เป็นพระเอกโจเหวินฟ้าโชว์ โชว์ อ้าว กินเข้าไป
มันร้อนอ่ะ
กิน กิน ดูจุดบุหรี่ อ่า เครียดเหลือเกิน ฮะดูทำไมบุหรี่ดับแม่งเลยดับเลย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปดิดับตามมาสิ
มันจะบ้าหรือไงเอาตาดับบุหรี่อ่ะ
ไม่เป็นไรจุดต่อ
ขอข้าวกินบ้างเลย
ไม่ได้ข้าวทำซาวสีก็ไปเต็มปอด พ่นออกมา เขาพ่นหรือยังเขาพ่นหรือยังเขาอมไว้ซิด พ่น ซิด พ่น ซิดพ่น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 
ละลายน้ำให้กูกินเลยดีไหม
คุณซิดอะไรคุณดูดอะไรอ่ะดูดูด พ่น ดูด เขาดูดอะไร
เขาดูดมือครับ
อ่ะแล้วคุณไปดูดบุหรี่ทำไม
แสดงว่าผมจะบ้านะสิ
ทำตาม เออดูดทำไมดูดไปก็เป็นมะเร็งขยี้ทิ้งดีกว่า เอามาดูต่อ ไฟอะไฟอะไฟไปไหน
ก็ขยี้ไปแล้วอ่ะ
เออใช้ไม่ได้เลยออกไปเอาผู้หญิงมาทำตามผู้หญิงแต่งตัวจะไปหาแฟน
ได้เลย
อ่ะเร็วมา นาตีนาวนาตีดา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  ทำตามอ่ะอ่ะดูอ่ะดูทำตามเขาทำไมทำตามว่าเขาเป็นผู้หญิงเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อยให้เซ็กซี่เดี๋ยวจะไปหาแฟน ดาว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 อัลโหลอัลลอฮ์ดาวอัลโหลอ่ะฮะเขาลงเราก็ลงเขาลงเราลงอัลโหลอัลโหลอัลโหลอ๋อ อ๋ออ๋อเป็นอะไร
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาลงเราก็ต้องลงไม่ใช่มีอารมณ์อยู่คนเดียวอ่ะดาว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 ตัดตัดดาวดาวดาวอัลโหลอ่ะฮะอัลโหลอัลโหลเออ อะไร
โอ้ยยกมาทั้งใจเชียวนะ
เขาขึ้นเราต้องขึ้นสิตาดาดาดาวอาดาวอัลโหลอาซีเดียมออัลโหลอัลโหลอัลโหลโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำตาม
ผมจะขึ้นสะพานโค้งอยู่แล้ว
นี่มึงพอแล้วอีหาน่าเกลียดเหลือเกินลุกขึ้นพอแหมจะเป็นดารุ่งดาราใช้ไม่ได้เลย อ่ะทำบทนักเลงหน่อยคุณต้องลักษณะอย่างคุณต้องนักเลงทำตามนักเลงทำตามมาถึงเลยอ่ะ โอ้ย บ้า อะไรบ้า
นักเลงหรือคนบ้า
เขาเข้าทรง นักเลงฮะเกลียดแล้วกันทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้อีบ้า อืม ใส่ผม แขน
รวมคลิปความฮา ย้อนความทรงจำ ค่อมชวนชื่น สมัยเป็นตลกคาเฟ่